วันนี้เราไม่ห่างจากธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ ทุกคนมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่ที่ความเพียรของโยม ว่าโยมจะมีความเพียรมากน้อยแค่ไหน ผู้เจ้าตรัสในเรื่องความเพียรเนี่ยเน้นมาก คนเราถ้ามีความเพียรที่ไม่ถอยกลับแล้วเนี่ย ไม่ว่าทางโลกทางธรรมสำเร็จหมด พระองค์ตรัสเรื่องของความเพียรว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้น จะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี นั้นถ้าเรายังไม่รู้ถึงประโยชน์ที่เราจะพึงได้ เราจะไม่หยุดความเพียร อีกอย่างที่เราควรจะทราบ คือเรื่องของ เหตุในการสำเร็จสมปรารถนา นั้นเหตุในการสำเร็จสมปรารถนา ที่ชาวพุทธหลายๆคนเนี่ยไปบน ไปบวงสรวง พุทธเจ้าตรัสปฏิเสธไม่ได้ผล พวกเราต้องกลับมาทำเหตุห้าประการ ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา